Container episode ที่ สาม เราจะมาคุยกันเรื่อง introvert ต่อจากที่เนอร์เล่าไปในหลาย ๆ คลิปนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเนอร์เป็น introvert เนอร์ก็เจอคำถามบ่อยมากเลยครับพอเราบอกว่าเราเป็น introvert คนก็ชอบแซวว่าแล้วมีเพื่อนไหมแล้วชอบออกไปไหนบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นอ่ะ ซึ่งจริง ๆ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับ มันแค่เป็นส่วนหนึ่งของเราเท่านั้นที่เราอาจจะชอบชาร์จ energy ด้วยตัวเราเองหรือว่าชอบทำอะไรของเราคนเดียวบ้าง เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะยังไม่เข้าใจว่า introvert หมายถึงไม่อยากมีสังคมหรือเปล่า หรือว่าไม่มีเพื่อน <laughs> มันไม่ใช่นะ เพราะว่า introvert เนี่ยมันมีหลายอย่างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันว่า introvert เนี่ยมีกี่ประเภทแล้วแต่ละประเภทเนี่ยมีอะไรบ้างครับ แค่พูดคำว่า introvert หลายคนจะนึกว่าคนที่เขาเป็น introvert จะไม่อยากคุยกับคนอื่น มีโลกส่วนตัวสูง เข้าสังคมไม่เก่ง แต่จริงๆ มีคนออกมาวิเคราะห์นะครับว่า introvert อะเขามี สี่ ข้อด้วยกัน ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไป ซึ่ง introvert ก็จะแบ่งเป็น สี่ ข้อนะครับ ก็คือ social introvert thinking introvert anxious introvert แล้วก็ restrained introvert นะครับ ถ้าเนอร์ออกเสียงผิดยังไงช่วยกันแก้ในคอมเมนต์ได้นะ ถ้างั้นเราจะมาเริ่มกันที่ข้อแรกนะครับ ก็คือ social introvert social introvert นะครับเขาก็จะชอบใช้เวลากับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ เล่นคอมพิวเตอร์ หรือว่าทำอะไรต่างๆ อยู่ที่บ้าน คนที่เขาเป็น social introvert อ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่กล้าเข้าสังคมนะ แต่เขาอาจจะคิดไม่ออกหรือว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง เมื่ออยู่ต่อหน้าคนเยอะๆ แล้วก็เขาก็แค่ชอบใช้เวลาคนเดียว ใช่ ซึ่งข้อนี้เนี่ยบอกเลยว่าตรงกับเนอร์มาก เพราะว่าเนอร์ก็ชอบทำอะไรด้วยตัวเองทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นโทรศัพท์หรือว่าชอบอยู่บ้าน ซึ่งคนที่เป็น social introvert เนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนที่ไม่สามารถเข้าสังคมได้ แต่แค่เขาชอบใช้เวลากับตัวเองเท่านั้นเองครับ หรือนอกจากจะใช้เวลากับตัวเองแล้วเนี่ย คนที่เป็น social introvert เขาก็จะชอบใช้เวลากับเพื่อน แต่จะต้องเป็นเพื่อนที่สนิทเท่านั้น ข้อนี้ก็คือตรงกับเนอร์สุดๆ เพราะว่าเวลาที่เราไปเจอคนไม่รู้จักเนี่ย บางครั้งเราก็จะมีความประหม่าหรือไม่รู้ว่าเราจะต้องทำตัวยังไง คิดเยอะอะแหละว่าง่ายๆถ้าใครเป็น social introvert เหมือนกัน คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ข้อที่สองนะครับก็คือ thinking introvert ซึ่งคนที่อยู่ในโหมดนี้ก็จะเป็นคนที่มีจินตนาการสูงมากๆ แล้วก็จะชอบใช้ความคิด หรือว่าอยากมีชีวิตอยู่ในจินตนาการ แต่คนที่อยู่ในโหมด thinking introvert เนี่ยเขาก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ที่มีความ creative มาก ๆ จะใช้เวลาอยู่กับความคิดในโลกของตัวเองครับ แล้วก็จะมีมุมมองเฉพาะตัวที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่า uniqueness มาก ๆ ซึ่งคนที่เป็น thinking introvert เนี่ยเขาก็มักจะมีความคิดแปลกใหม่อยู่เสมอ เวลาคนที่เข้ามาถามหรือมาคุยกับเขาเนี่ยก็จะรู้สึกว้าวแล้วก็ประทับใจว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงคิดอะไรแบบนี้ได้ ถ้าเปรียบเทียบสั้นๆนะครับคนที่เป็น thinking introvert เนี่ยจะคล้ายๆกับ character หนึ่งใน Harry Potter ก็คือ Luna Lovegood เป็นอีกหนึ่ง character ที่เนอชอบมากนะครับ Luna แบบน่ารักมาก ถ้าใครมีนิสัยคล้ายกับ Luna Lovegood เนี่ย คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ Introvert ชนิดที่สามนะครับ ก็คือ anxious introvert ครับ ซึ่งคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะแตกต่างจาก social introvert ไปโดยสิ้นเชิง คนที่อยู่ในกลุ่ม anxious introvert เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว ไม่อยากเข้าสังคมแล้วก็หลีกหนีที่จะมีเพื่อนหรือมีสังคม โดยเฉพาะคนที่ไม่รู้จักนะ anxious introvert จะไม่อยากคุยด้วยเลย เพราะว่าคนที่อยู่ในกลุ่ม anxious introvert เนี่ยเขาจะรู้สึกวิตกกังวล แล้วก็ทำตัวไม่ถูกอยู่เสมอนะครับ ถ้าอยู่กับคนที่ไม่รู้จัก อาจจะมีความรู้สึกไม่สบายใจไม่มั่นใจ ไม่รู้ต้องทำตัวยังไงอะไรแบบนั้นอ่ะ อันนี้ค่อนข้างยากแล้วนะครับ เพราะว่าคนในกลุ่มนี้มักจะมีความคิดซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมา มีความวิตกกังวลอยู่เรื่อยๆเลย ถ้าตามที่เนอร์เข้าใจคนที่อยู่ในกลุ่ม anxious introvert เนี่ยจะออกไปทาง negative มากกว่าทั้งความคิดกับตัวเองหรือว่าความกลัวครับ แต่ถ้าเป็น social introvert เนี่ยเหมือนจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเราเท่านั้นที่อาจจะชอบอยู่กับคนสนิทแต่ไม่ถึงขั้น negative อะไรประมาณนั้นน่ะฮู้ค่อนข้างซับซ้อนมากๆ เข้าใจแล้วว่าทำไมหลายๆคนถึงไม่เข้าใจว่า introvert เป็นยังไง <laughs> และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สี่ก็คือ less trained introvert ครับ เป็นกลุ่มคนที่พอตื่นขึ้นมาเนี่ยจะยังไม่มีพลังในการไปทำอย่างอื่นเลยครับ เหมือนจะต้องจัดระบบความคิดของตัวเองก่อน ต้องคิดก่อนว่าจะทำอะไรเป็น step ยังไงบ้าง พอได้ความคิดแล้วก็คำตอบนั้นแล้วอ่ะ ถึงจะสามารถก้าวออกไปทำอย่างอื่นได้ พูดสั้นๆก็คือเหมือนต้องคิดให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะทำอะไร คนที่อยู่ในกลุ่ม less trained introvert นะครับ เขาจะไม่ค่อยกล้าบ้าบิ่น คือเหมือนเขาจะต้องมีความคิดที่ถี่ถ้วนก่อน ละเอียดรอบคอบ แล้วก็ต้องเป็นไปตาม planning ที่เขาคิดเอาไว้ จะเป็นกลุ่มคน introvert ที่คิดค่อนข้างเยอะมากๆเลย <laughs> เพราะฉะนั้นคนในกลุ่มนี้นะครับ เขาก็จะต้องตื่นเช้าเป็นพิเศษ คืออาจจะเช้ากว่าคนอื่น เพราะเขาต้องจัดระบบความคิดของตัวเองก่อน ถึงจะสามารถเริ่มวันได้ เอ๊ะ หรือว่าเนอร์ก็เป็นแบบนี้ <laughs> หรือว่าเนอร์ก็อยู่ในกลุ่ม less than introvert เพราะว่าเราเองก็ตื่นเช้าเหมือนกัน อ้อ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ คน introvert ไม่ได้แปลว่าพูดไม่เก่ง อันนี้คือจากใจของเรา เพราะว่าเนอร์เป็นคนพูดค่อนข้างเก่ง แล้วก็ดูพูดมากใช่ป่ะ แต่มันไม่ได้แปลว่าเราเป็น extrovert นะเพื่อนๆ เห็นพูดเก่งแบบนี้ พอไปเจอคนเยอะๆอ่ะ เราก็ช็อตเหมือนกันนะ เราก็ dead air นะครับ เราก็ไม่รู้เลยว่าต้องพูดอะไร พูดอะไรอย่างดี ใครเขาจะอยากฟังเราพูดไหม หรือเขาอยากเป็นเพื่อนเราหรือเปล่า อะไรอย่างนั้น อย่าไปคิดว่าบางทีเห็นเขาแบบ เฮ้ย ดูลันลา ดู energy เยอะ ดูพูดเก่งแล้ว เขาอาจจะเข้าสังคมเก่งไปด้วย ซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ แต่เนอร์ก็พยายามนะ เพราะว่าเราก็อยากเป็นเพื่อนนะครับ ทุกๆคนเลย อยากเป็นมิตรที่ดีกับใครก็ตามที่เข้ามาเจอเรา เข้ามาคุยกับเรา หวังว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับ จะเข้าใจคน introvert มากขึ้น รวมถึงเข้าใจเนอร์ WOEINOR คนนี้ ซึ่งเป็น introvert เหมือนกัน แต่พูดมาก มากขึ้นตามไปด้วยนะครับ จบไปแล้วนะครับกับ สี่ ข้อของคน introvert เพื่อนๆเป็นข้อไหนกันบ้าง หรือว่าคนที่เป็น extrovert จะเข้าใจคน introvert มากขึ้นไหมนะพอเนอร์ได้มานั่งเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับเนอร์ก็มานั่งคิดว่าหรือจริงๆแล้วเนอร์อาจจะมีโอกาส เป็นกลุ่มอื่นๆใน introvert ได้อีกนอกจาก social introvert สรุปเราเป็นทุกข้อเลยครับ เป็นอย่างละนิดอย่างละหน่อย <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ ให้ช่อง WOEINOR ด้วยนะ หรือว่าถ้าอยากเห็นเนอร์ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์มาบอกเนอร์หน่อยนะครับ เดี๋ยวเนอร์จัดให้ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เข้าสู่ episode ที่สามแล้วนะครับ กับรายการ CONTENTNER ที่เราจะมานั่งพูดคุย ทุกเรื่องเลยทั้งอาจจะมีสาระหรือว่าเรื่องใดๆก็ตาม โอ้ก็ได้ สวัสดีอ้าวลืมเปิดไมค์ ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจวินเนอร์คน introvert ที่พูดมากคนนี้นะครับ <laughs> กลับมาเจอกันใหม่กับ CONTENTNER ใน episode ต่อไป อยากให้เนอร์ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร บอกกันได้นะ